สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับโบ้รถเก๋งมือสองนะครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีรถเชฟเข้าใหม่นะครับ Chevrolet Optra ปี สองพันสี่ นะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย cc นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบตัวรถก่อนครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย cc ระบบเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดิมทุกส่วนเลยนะครับผมใครที่มองหารถบ้านไว้พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ความพิเศษของเขานะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ ตัวท็อป เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับข้างในนี่สวยมากเลยนะครับ ลูกค้าเราชมภายในนะครับผมข้างในนี่ใหม่กริบนะครับกลิ่นของความ ความรถใหม่ยังอยู่เลยนะครับ แล้วรถคันนี้ความพิเศษนอกเหนือไปกว่านั้นก็คือเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับเป็นรถของท่านพลตรีนะครับ ผมไปซื้อจากท่านมานะครับ จากตัวของท่านเองเลยนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เนี่ยฮะ ใครที่ได้ไปนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเนี่ยครับภายนอก ตำหนิมีน้อยมากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตำหนินะครับ นิดเดียวนะครับ ตำหนินี่มองเผินไม่เห็นนะครับถ้าผมไม่บอกลูกค้าไม่เห็นแน่นอนนะครับเนี่ยครับตำหนิก็คือตรงนี้ครับ ผมไปจัดการให้แล้วครับผมเขาเรียกว่าไปแต้มสีให้แล้วนะครับ ฝั่งเดียวครับฝั่งซ้ายฝั่งเดียวครับ ตำหนิน้อยมากเลยนะครับ คันเนี้ย สุดยอดเลยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้ครับตำหนิครับ ใครที่ได้ไปผมแสดงความยินดีด้วยเลยนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากๆนะครับดีมากๆเลยทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านี้ใช้ได้ครบนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับมีตำหนินะครับเห็นไหมครับอ่าถ้าผมไม่บอกก็ไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คันนี้ถ้ามองกันเผินนี่จะไม่เห็นตำหนิเลยนะครับเนี่ยฮะ ตำหนิก็คือแล้วตรงนี้นะฮะผมก็ไปแต้มไปแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งหลังนะครับ ตรงนี้ครับแค่นั้นเองครับตำหนิเขา ข้างในนี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง เนี่ยฮะ Chevrolet Optra นะครับปี สองพันสี่ นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ที่จะเข้าไปชมภายในด้วยกันไปเลยครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับนี่ครับผม สวยมากนะครับเป็นหนังทั้งคันนะครับเปิดออกมานี่กลิ่นของเอ่อ ลูกค้าเคยเคยไปดูรถใหม่ๆไหมฮะมันจะมีกลิ่นของความรถใหม่นะครับคันนี้ยังเหลืออยู่เลยครับ เนี่ยฮะเป็นเบาะหนังนะครับคาดด้วยลายไม้นะครับสวยงามนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครับผม เนี่ยฮะสวยงามมากๆเลยครับเป็นเบาะหนังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สะอาดสะอ้านมากๆนะครับผม คันเนี้ยไม่ผิดหวังเลยนะครับ รถไม่ช้ำเลยนะครับ เนี่ยครับข้างในบอดี้คอนโซลนี่สวยๆเลยนะครับ สวยงามมากครับเนี่ยแอร์แบ็กครับแอร์แบ็ก ฝั่งด้านคนขับนะครับอ่ะต่อไปมาดูข้างหลังครับ เนี่ยฮะ ภายในนี่สมบูรณ์เลยนะครับไม่แตกไม่หักนะครับ สะอาดด้วยนะครับสะอาดสะอ้านนะฮะ เนี่ยฮะ ดูได้ถึงความสะอาดของเขาครับ ใครที่ได้ไปนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับดูครับ สวยงามนะครับ ยิ่งข้างบนเพดานนะครับโอ้โหขาวจั๊วเลยนะครับ รถคันนี้บอกได้เลยว่า สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่มองหารถบ้านที่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ เนี่ยฮะเบาะหลัง ยิ่งข้างหลังเนี่ย ท่านบอกไม่ค่อยได้มีคนได้นั่งนะฮะ ลูกๆท่านก็มีเอ่อรถกันหมดแล้วนะฮะ เนี่ยสวยงามเลยครับตอนนี้ท่านไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไปใช้เอ่อ บี เอ็ม นะครับท่านก็เลยขายให้ผมมานะครับ สวยมากๆผมเปิดท้ายดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เนี่ยฮะข้างหลังครับ ชมกันเลยครับ เดิมๆนะฮะรถไม่เคยชนนะครับ ผมรับรองได้นะครับรับประกันได้นะครับ เดิมทุกส่วนนะฮะ เนี่ยฮะ ยางอะไหล่มีพร้อมนะครับ ยางอะไหล่มีนะครับไม่มีผุนะครับ เครื่องมือมีนะครับ สวยงามเลย อ่าขออนุญาตปิดครับเนี่ยโลโก้โลโก้อยู่ครบนะครับ ครับผม มาดูฝั่งซ้ายกันครับ ยางนี่เป็นยางใหม่นะครับยางใหม่สี่ล้อเลยนะครับผม พร้อมใช้งานทุกอย่างนะฮะ เนี่ยฮะข้างในเป็นลายไม้คาดสวยงามครับ ผมอยู่ที่ตำบลโคกสูงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ หากลูกค้าท่านใดที่ต้องการแล้วไม่มีเวลานะครับอยากได้แต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมบริการขับส่งให้ได้ทุกจังหวัดนะครับ ขอระยะทางไม่เกินสี่ร้อยกิโลนะครับเพราะว่าไกลกว่านั้นผมก็ ขับไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าเกินกว่านั้นก็เจอกันได้ครึ่งทางนะครับ เจอได้ครึ่งทางนะครับถ้าระยะทางไม่เกินสี่ร้อยโลผมขับให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ เนี่ยฮะสวยงามเลย ปึ๊บ ชมกันเลยครับ ต่อไป ผมเปิดเครื่องให้ดู ปึ๊บ สักครู่ครับผม เครื่องยนต์เนี่ยเสียงเงียบมากๆนะครับไม่มีตำหนิเลยหรอกครับเรื่องเครื่องเนี่ย ผมจะถ่ายลูกค้าดูแบบชัดเจนนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับเวลาที่ไปซื้อขายกันครับ ดูได้ถึงความเดิมนะฮะ เนี่ยฮะ สวยงามมากๆเลยเอกสารครบโอนนะครับ นี่ครับผม อ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับทุกอย่างโอเคมากๆเลยนะฮะ ไปแล้วครับ นี่ฮะติดไปแล้วครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วครับ สวยงามนะครับผมแอร์นี่เย็นฉ่ำนะฮะ เกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์นะครับไม่ต้องกลัวครับ ช่วงลงช่วงล่างนี่ดีมากๆครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะ ดึงที่วัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับว่าจะมีควันไหมเอ่ย มาลุ้นกันเลยครับผม ไม่มีนะฮะ รถสภาพนี้ไม่มีแน่นอนครับผม ไม่มีควันแน่นอนนะครับรับประกันได้เครื่องดีมากๆนะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆครับผม โอเคครับใครที่กำลังมองหารถบ้านไว้ใช้งานนะครับรถราคาหลักหมื่นนะครับ ผมขายแค่ราคาหลักหมื่นนะครับรถทุกคันที่นำเข้ามานะครับ พร้อมใช้งานนะครับยิ่งคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม มือเดียวป้ายแดงนะครับขอย้ำๆเลยนะครับ Chevrolet Optra ปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เป็นตัวท็อปนะครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สวยงามมากๆเลยครับผม เดิมๆทุกส่วนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอ อนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะครับสนใจยังไงก็โทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับเบอร์ add ไลน์ผม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ